ตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีแถลงข่าวจับผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ได้ของกลางยาบ้าและยาไอซ์น้ำหนัก 1 กิโลกรัมรวมมูลค่าเกือบ 4 ล้านบาทขณะเตรียมลำเลียงไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ใกล้เคียง เวลา 14 นาฬิกาบ่ายวันนี้พันตำรวจเอกสมิทธิมุกดาสนิทรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีรักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติเพื่อสอบสวนผู้ต้องหาคดียาเสพติดและแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจเฉลิมพระเกียรติและสถานีตำรวจดอนพุธสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 คนพร้อมของกลางยาบ้าและยาไอซ์จำนวนมาก โดยผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้ครั้งนี้คือนายอนุวัฒน์ทุยยะค่ายอายุ 28 ปีอยู่บ้านเลขที่ 31/1 หมู่ที่ 3 ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และนายกำธรพรหมมา อายุ 27 ปี เป็นชาวตำบลโคกสลุง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี โดยตำรวจตรวจค้นรถยนต์เก๋งที่ผู้ต้องหาขับมา 2 คัน พบยาบ้าจำนวน 2,000 เม็ด ยาไอซ์จำนวน 100 กรัม รวมมูลค่า 1,250,000 บาท ซุกซ่อนอยู่ในรถพร้อมด้วยอาวุธปืนและเงินสดอีกจำนวน 400,000 บาท โดยก่อนหน้านี้พันตำรวจเอกนิธินันท์เต็มสิริวัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติได้รับแจ้งจากชุดสายสืบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดผ่านในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจึงได้นำกำลังตำรวจออกไปเฝ้าสกัดและพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าแคมรี่สีบรอนทองที่นายอนุวัฒน์ขับขี่มาเกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถยนต์ปิกอัพจึงได้เข้าตรวจสอบพบของกลางเป็นยาเสพติดอาวุธปืนและเงินสดจำนวน 400,000 บาทดังกล่าว
รายใหญ่ พอสมควร นะครับถึงจะเอามา ดำเนินการนะครับแล้วก็ เรียนว่ามันมีการจับกุมทุกวันแหละนะครับแต่ว่าวันนี้ ค่อนข้างจะเป็นรายใหญ่ พอสมควร นะครับถึงจะเอามาวันหนึ่งก็ประมาณ 7-8 ราย 10 รายผมเริ่มรายงานทุกวัน นะครับแต่เป็นรายย่อยๆนะครับ แต่วันนี้ เมื่อคืนนี้ทั้งในช่วงตี 2และตี 3นะครับทั้งโรงพักทั้งสภ.เฉลิมพระเกียรติแล้วก็สภ.ดอนพุธเราขับรถใช่ไหม และ อนุวัฒน์นี่ รถปิกอัพ ใช่ไหมเรา รถเก๋งอีกคันหนึ่ง นะครับไปชนคนอื่นเขาเรามีพิรุธก็แล้วเข้าตรวจค้นก็พบนะครับยาบ้า 2,000 เม็ดยาไอ100 กรัม เงินสด 400,000 บาทอาวุธปืน 9 มม.อันนี้จะมีไว้ทำไมแต่ยิงตำรวจเหรอ ฮะ ทุกจังหวัด
ส่วนอีกรายพันตำรวจเอกพงพันธ์วงมณีเทศ
หน่วยนะครับระดมกวาดล้างในช่วงน้ำท่วม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอนพุธและพันตำรวจตรีมานพลำดวนสารวัตรป้องกันและปราบปรามและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายสืบสถานีตำรวจดอนพุธตั้งจุดตรวจจุดสกัดบนถนนโพพระยาท่าเรือ
และระดมกวาดล้างเรื่องยา
บริเวณสี่แยกหนองมนพบนายฉัตรชัยพันระแหงอายุ 28 ปี อยู่บ้านเลขที่ 74/1 หมู่ที่ 2 ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ขับรถจักรยานยนต์ตรงตามที่สายรายงานมาว่าจะมีการส่งมอบยาเสพติดในพื้นที่ จึงได้จับกลุ่มและตรวจค้นพบยาเสพติดประเภทยาไอซ์อยู่ในถุงห่อชามีน้ำหนัก 1 กิโลกรัม จึงได้ควบคุมตัวมาสอบสวน โดยก่อนหน้านี้ชุดสายสืบได้รับรายงานว่าจะมีการส่งยาเสพติดในพื้นที่อำเภอดอนพุธจึงได้นำกำลังตำรวจไปตั้งจุดสกัดและพบผู้ต้องหาพร้อมของกลางดังกล่าว ซึ่งยาไอซ์ที่จับกุมได้ครั้งนี้มีมูลค่า 2,500,000 บาท
ไม่ได้ต้องระมัดระวัง นะครับ
พันตำรวจเอกสมิทธิมุกดาสนิทรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีรักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีกล่าวว่าการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ครั้งนี้เป็นความเข้มงวดของตำรวจหลังจากได้รับคำสั่งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการเร่งปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะการสั่งให้จับตากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดที่อาศัยช่วงเกิดน้ำท่วมทำให้สายตรวจไม่ได้เข้มงวดในการเคลื่อนย้ายยาเสพติดเบื้องต้นได้สอบสวนขยายผลพบว่ายังมีเครือข่ายผู้ต้องหาอีกหลายรายโดยมีรายชื่อเป็นสมุดและเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อจากการตรวจสอบพบสมุดบัญชีธนาคารหลายเล่มมีเงินหมุนเวียนไม่น้อยกว่าวันละ 400,000 บาทและยังพบข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงผู้ต้องหายาเสพติดในเรือนจำแห่งหนึ่งด้วยและอยู่ระหว่างการตรวจสอบและหาหลักฐานเพื่อดำเนินคดี
ของ สภ.เฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ ดูแล้วเป็นมืออาชีพแน่นอน แล้วเราจะสอบสวนขยายผลนะครับถ้าเขาให้ความร่วมมือ ก็หวังว่าเขาจะขอบใจในอนาคตนะครับ ส่วนทางด้านนี้ทางด้านสภ.ดอนพุธเนี่ยก็เมื่อคืนช่วงตี ประมาณ ตีสาม ครึ่งนะครับก็จากการ สั่งการของจังหวัดสระบุรีเราเนี่ยนะครับเพราะว่าอำเภอดอนพุธเป็นรอยต่อระหว่างสืบเนื่องจากที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับได้ สั่งการให้ทุกจังหวัดทุกหน่วยนะครับระดมกวาดล้างในช่วงน้ำท่วม และระดมกวาดล้างในเรื่องของยาเสพติดนะครับถึงการ packing เดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ผมไม่กล้ายกตัวเลยต้องการน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวนี้เห็นไหมเป็นถุงชา นะครับมันเป็นถุงชาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปใส่ถุงอะไรมานะครับเราก็ต้องค้น นะครับแต่ตำรวจก็ต้องระมัดระวังไปสร้างความเสียหายกับคนอื่นเขาก็ไม่ได้ต้องระมัดระวัง นะครับ